ท่านผู้ชมคะที่พัทลุงมีเด็กหนุ่มอายุ สิบสี่ ปีค่ะช่วยคุณลุงหารายได้ด้วยการไปตระเวนเก็บของเก่าแล้วก็ไปที่โรงบดขยะปรากฏว่าพลัดตกลงไปในเครื่องบดขยะถูกหนีบขาทั้งสองข้างค่ะ นี่เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือเด็กอายุ สิบสี่ คนนี้นะคะชื่อเด็กชายวรวุฒิ ตกลงไปในเครื่องบดคัดแยกขยะในโรงงานคัดแยกและทำลายขยะพื้นที่หมู่สี่ตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงตัวน้องเนี่ยอยู่ในเครื่องเลยนะคะขาสองข้างถูกใบพัดของมันเนี่ยหนีบติดเอาไว้ น้องขยับตัวไม่ได้เลยนะคะตอนกู้ภัยไปถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างมาตัดออกเพื่อดึงตัวน้องออกมา ที่สุดแล้วนำตัวออกมาได้ค่ะแต่น้องก็บาดเจ็บสาหัสที่โคนขาสองข้างต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทลุง ชาวบ้านนะคะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าน้องเนี่ยมาที่โรงคัดแยกขยะพร้อมกับคุณลุงทุกวันมาหาของเก่าคัดเศษขยะเอาไปขายหารายได้แต่วันนี้น้องพลัดตกลงไป ช่วงที่น้องพลัดตกลงไปแล้วขาถูกหนีบติดกับใบพัดเครื่องบดเนี่ยเห็นบอกว่าน้องเนี่ยอยู่คนเดียวนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าความช่วยเหลือมาในทันทีตัวคุณลุงอยู่ไหนมาเก็บของเก่าด้วยกันคุณลุงบอกว่าแยกกัน
อืม
ไปดูของเก่าไปดูขยะคนละจุดกันไม่รู้เลยค่ะว่าหลานเกิดเหตุแบบนี้ น้องเนี่ยนะคะก็พยายามร้องขอความช่วยเหลืออยู่ตั้งนาน ไม่มีใครได้ยินเลยคุณไก่
ครับ
สุดท้ายเนี่ยมีคนมาช่วยเหลือน้องได้ก็ต่อเมื่อพนักงานของโรงงานกำจัดขยะค่ะมาทำงานตามปกติก็คือมาตรวจเช็คความพร้อมของเครื่องยนต์เตรียมจะเปิดเดินเครื่อง
อันเนี้ยผมว่าต้องชมพนักงาน คือถ้าเขาเปิดเดินเครื่องโดยที่เขาไม่เหลือบมาดูอะ
อืม
ว่ามีเด็กติดอยู่
ค่ะ
โอ้โห คุณตูนเครื่องบดอัดอะ
อืม ต้องชื่นชมอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวน้องเองก็พยายามด้วยตัวเองนะคะ
อืม
คือน้องตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเลยค่ะที่สุดเราก็ช่วยน้องออกมาได้นะคะขอให้ไม่เป็นอะไรมากหายไวๆค่ะ